นี่ใส่เป็นพริกแห้งนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าทำไมกล้องมันสีมันเป็นสีแบบนี้ สีมันแบบซีดๆอ่ะ อันนี้ตำหมูยอนะคะทุกคน แม่ดาวจะใส่ ถั่วพูเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็จะแบ่งไว้กินแก้มนะคะ เพราะว่า คุณพ่ออาจจะไม่ค่อยชอบ เราก็แยกไว้ ใส่ไปนิดหน่อยพอ มาชิมรสชาติก่อนนะคะ ของแม่ดาวชอบเปรี้ยวหวาน ชิมหมูยอด้วย รู้สึกเปรี้ยวไปนิดนึง ใส่น้ำตาลตัด แต่เผ็ดมาก โอเคได้แล้วค่ะ รสชาติ ออกเปรี้ยวหวานนิดนึงนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่จานนะคะ